สรุปผลการแข่งขันศึกมวยไทยเจ็ดสี วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลคู่ที่หนึ่งครับฝ่ายแดงคอลัมน์แตงโมยิมเจอกับทางฝ่ายน้ำเงินเพชรสวนหลวงรถยก เรทก่อนชกนะครับคอลัมน์ต่อ ห้าสาม เป็นมวยขวาเจอขวาครับคู่นี้ ช่วงต้นไม่มีใครกลัวใครนะครับชิงกันออกกลางเวที จังหวะดักวงนอกสาดแข้งน้ำเงินดูดีกว่านะครับเพราะว่าด้วยรูปร่างที่สูงยาวครับแต่คอลัมน์ฝ่ายแดงแกก็มีหมัดครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาถือว่าได้เสียวตลอดยกที่สามคอลัมน์ขยับเดินครับเพชรก็ดักสาดแข้งปลายยกน้ำเงินวงในจับคอโหนตีได้สวยนะครับแดงเองก็ตีสู้ครับไม่หนียกที่สี่คือจุดเปลี่ยนของเกมเพชรโดนหมัดครับก้นถึงพื้นกรรมการนับแปดก่อนที่คอลัมน์จะมาเล่นเกมตั้งรับนะครับหลังจากที่ได้ฮุกซ้ายไปเต็มๆครับก็ถือว่ามวยได้นับยกสี่นะครับครบห้ายกไม่มีปัญหาครับคอลัมน์แตงโมยิมชนะคะแนนเพชรสวนหลวงรถยกไปในคู่ที่หนึ่งนี่เป็นเพียงคลิปสรุปผลมวยเท่านั้นนะครับไม่ใช่ไฮไลท์ใครอยากจะชมไฮไลท์นะครับดูลิขสิทธิ์แท้ได้ทางบ็อกกาบู ดอท ที วี เข้ามาดูคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามครับ ผลมวยคู่ที่สองนะครับเก้าล้านสจแดนระยองเจอกับทาง เอฟ สิบหก แก่นนรสิงห์มวยไทยครับเรทก่อนชกในเก้าล้านต่อเจ็ดสี่ครับแล้วมวยคู่นี้ก็จบเร็วครับ เอฟ สิบหก โดนหมัดซ้ายป้ายเข้าแก้มโดนนับแปดก่อนลุกขึ้นมาเจออีกหนึ่งชุดแล้วเกมก็จบครับเก้าล้านชนะน็อกไปในยกแรกเท่านั้นหมัดมวยครับไม่มีอะไรแน่นอนครับกำปั้นดุนดุนครับผลคู่สามครับเพชรนำโชคสจโต้งเจอกับทางจักรดาวเพชรเกียรติเพชรครับหายไปนานครับจักรดาววันนี้กลับมาใหม่เป็นรองรุ่นน้อง สิบเอ็ดแปด ครับรูปเกมเพชรนำโชคเดินบุกจักรดาวก็ไม่กลัวอยู่แล้วครับสาดแข้งสู้ยกสามจักรดาวขยับเดินเข้าหาเล่นเกมวงในไล่เสียบเข่าใช้ประสบการณ์ครับหากพูดถึงเรื่องอายุนะครับเพชรนำโชคตอนนี้อายุสิบแปดครับส่วนจักรดาวนั้นสามสิบเอ็ดถือว่าเป็นรุ่นน้องกับรุ่นพี่นะครับรุ่นน้ากับรุ่นหลานเลยรูปเกมก็ไม่มีใครยอมใครนะครับแลกกันไปแลกกันมาเพชรนำโชคเสียบจักรดาวก็เสียบนะครับใส่กันมันเลยครับถึงช่วงยกห้านะครับทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างพอใจในผลงานครับก็ออกมาเต้นนะแต่ว่าจักรดาวก็พยายามเดินคุมเข้าไปนิดหน่อยครับครบยกกรรมการรวบรวมคะแนนชูมือให้จักรดาวครับเป็นฝ่ายเอาชนะเพชรนำโชคไปได้ไฟนี้ผลมวยคู่เอกครับฝ่ายแดงรักเอราวัณมาป้องกันแชมป์กับราชเดชทีเอ็นมวยไทยครับรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ช่องเจ็ดนะครับวันนี้เรทก่อนชกเนี่ยอยู่แดง เจ็ดสี่ ครับรูปเกมรักเดินเปิดเกมก่อนราชเดชก็ถอยสัตว์แข้งซ้ายเล่นเกมรับครับรูปร่างช่วงชกอยู่น้ำเงินนะครับว่าได้ช่วงกว่าครับเอวชลูดตูดปอดยอดขุนพลรักนี่เร่งเครื่องเดินเร็วขึ้นเรื่อยๆราชเดชก็ยังคุมจังหวะเอาไว้ครับอยู่วงนอกดักแทงเข่าได้ดีพอสมควรยกที่สามมีเหตุระทึกครับลักไล่ต่อยหมัดหนักๆครับราชเดชเนี่ยทนไม่ไหวครับล้มลงไปกรรมการนับแปดถือว่าเกมลำบากเลยครับแชมป์ได้นับแปดแบบนี้หลังจากนั้นนะครับราชเดชเองก็พยายามเอาคืนครับแต่ไม่เป็นผลนะครับครบห้ายกรักเอราวัณชนะแล้วก็ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ครับและนี่คือผลมวยศึกมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ครับเป็นยังไงบ้างครับแต่ละคู่หรือว่าทุกท่านนั้นบวกเท่าไหร่ลบเท่าไหร่ก็แจ้งกันเข้ามาได้แต่ละคู่ควรตัดสินยังไงหรือว่ามันยังไงรักใครชอบใครเป็นพิเศษคอมเมนต์มาบอกกันตรงนี้ได้เลยนะครับสำคัญนะครับฝากกดไลค์ครับและใครยังไม่กดติดตามขอคนละหนึ่งการติดตามครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับทำคลิปต่อๆไปเอาไว้พอกันไม่คลิปหน้าได้ครับอยู่ดีมีแฮงครับสำบายดีสุผู้สุคนครับ